5 ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่จะทำให้เธอลืมคำว่าเครื่องปรุงสาวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำแนะนำจดโพยนี้ไว้คัดสรรมาให้แล้วว่าทุกร้านเข้มข้นตั้งแต่ซดแรกแน่นอนมือที่เคยจับช้อนพริกน้ำส้มเป็นอันต้องสะบัดทิ้งจะมีร้านเก่าแก่ร้านประจำของใครบ้าง
อารยาพร้อมแจกโพย
เริ่มกันที่ร้านแรก
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้องใหม่มาแรง
โค้งหักศอกยังหยุดความร้อนแรงนี้ไว้ไม่ได้ร้าน Tor Tong Sammakorn จุดเด่นของร้านนี้คือเครื่องค่ะเครื่องในไส้ตับนุ่มนิ่มมาก
คนไม่กินต้มยำสั่งน้ำใสยังอร่อยเลย
น้ำซุปใส่กลิ้งเหมือนซิมิลันเพิ่งเปิดเกาะใหม่ๆเครื่องในสะอาดมากแล้วก็นุ่มนิ่มเค็มเกลือนิดๆพออร่อยเปิดร้าน 10 โมง 10 โมง 15นี่คนนั่งกันเต็มร้านชื่อว่าตอโต้งอยู่หน้าหมู่บ้านสัมมากรค่ะต่อเนื่องกันที่ร้านที่ 2 เมื่อก่อนเคยรับเดี๋ยวนี้ต้องถามว่ารับกี่โมงก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่มีชื่อใต้ทางด่วนตลิ่งชันร้านนี้รสชาติโบราณแท้หอมมะนาวมากปรุงมาให้แบบพร้อมทานเจอต้มยำร้านไหนที่ใส่พริกสดซอยมานี่คือชอบใจจริงๆสิ่งสำคัญอีกอย่างอารยาชอบหมูสับร้านนี้มากอร่อยแล้วก็ไม่มันจนเกินไปเครื่องในร้านนี้ก็เลิศไม่แพ้ต่อโต้งไปมารอบล่าสุดพ่อค้าบอกเลิกรีวิวได้แล้วนะทำไม่ไหวไปกันต่อค่ะร้านที่3ร้านนี้ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมันนานอยากตีหัวตัวเองมากเจ็บใจทำไมเพิ่งเคยกินก๋วยเตี๋ยวปีนรั้วพระราม 4แต่สาขาที่ไปกินเนี่ยคืออ่อนนุชน้ำซุปและหมูสับร้านนี้เด็ดค่ะแตกต่างจากร้านอื่นโดยสิ้นเชิงหมูมีรสชาติสามเกลอและหอมพริกไทยให้นึกก๋วยจั๊บน้ำใสตามเยาวราชที่น้ำมันจะมีความหอมพริกไทยหอมเครื่องเทศจังหวะควบกินกับบะหมี่เส้นเรียวเล็กบอกตรงๆใครคมตานอนได้คือเก่งเลยร้านที่4ค่ะยังมีพื้นที่ว่างเหลืออีกเยอะคัดเถิบมาแถวฝั่งธนใกล้ไอคอนสยามเจ้าสำนักย่านเจริญนครเจ๊จูสั่งไปค่ะบะแบนแห้งยำพิเศษหมูสับต้มยำเจ๊จูจะเป็นต้มยำสไตล์จีนจะเป็นความเปรี้ยวจากน้ำส้มผสมกับความหอมของถั่วกินมาตั้งแต่อายุเลขตัวเดียวนอกจากหมูสับที่เขาคลั่งกันนักหนาอย่าลืมสั่งไอติมไข่แข็งหวานๆมาตบท้ายเรียกได้เลยว่าชุด Happy Meal ร้านสุดท้ายแถมให้ไม่ไกลจากกรุงเทพร้านก๋วยเตี๋ยวกุ๊กกิ๊กดูดีมะนาวที่ชอบคือเขาจะมีไอหมูบดที่จะมีความแซมสาหร่ายลงไปอันนี้เลือกสั่งแบบเผ็ดระดับมหาลัยรับรองมือไม่ต้องจับเครื่องปรุงแล้วก็ไม่เสียชื่อเมืองทะเลมีก๋วยเตี๋ยวทะเลค่ะเบื่อเบื่อต้มยำในกรุงเทพขับรถไปนิดเดียวเป็นไงโพย5ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบไม่ง้อเครื่องปรุงถ้าคลิปนี้ถึงล้านวิวอารยาจะปล่อย EP 2ใครเป็นแฟนคลับแฟนดอมร้านไหนบ้างมีร้านไหนที่ต้องตามไปเก็บอีกคอมเมนต์ด้านล่างเลย